เริ่มต้นคลิปก็นำทุกท่านเข้ามาสู่บรรยากาศแห่งความเข้มขลังครับในศาลเจ้าพ่อพะวอ เป็นคนละคนกับเจ้าพ่อพะวอพระตาในเขตภาคอีสานนะครับ เจ้าพ่อพะวอท่านนี้ท่านอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดตากครับ ท่านเป็นหนึ่งในเจ้าเมืองครับในกลุ่มรัฐกันชน ที่เราเรียกกันว่ากลุ่มรัฐนครคีรีหรือกลุ่มเมืองนครคีรีครับ กลุ่มบ้านเมืองดังกล่าวครับเมื่อในสมัยสมเด็จพระนเรศวรรบกับหงสาวดีนะครับ กลุ่มบ้านเมืองเหล่านี้ครับถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นรัฐกันชนหรือว่าเป็นเมืองกันชนครับ ระหว่างกรุงศรีอยุธยากับหงสาวดี เป็นบ้านเป็นเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยครับ ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ยุคอดีตจบจนถึงปัจจุบัน Road and Rider เส้นทางผู้คนเรื่องเล่า การเดินทางตากสู่แม่สอด เส้นทางสู่ประจิมทิศ แจ้งเตือนให้ทราบกันก่อนล่วงหน้าครับช่วงกลางๆคลิปมีโฆษณาขายสินค้าของผมด้วยนะครับหากว่าไม่สนใจก็เลื่อนผ่านได้ไม่ว่ากันตอนผมจะตั้งชื่อคลิปก็ตะกิดตะขวางใจครับในการใช้ชื่อคลิป Road Rider นะเพราะว่าผมไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับผมนั่งรถมากับเพื่อน เรื่องของเรื่องก็คือเพื่อนมันต้องมาทำธุระที่ตัวอำเภอแม่สอดในจังหวัดตากครับต้องการใครสักคนครับนั่งรถมาเป็นเพื่อนร่วมทางพูดคุยกันครับ เราเริ่มสตาร์ทรถออกเดินทางจากลำปางครับตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างครับพอมาถึงจุดที่ผมกำลังถ่ายภาพเนี่ยก็เริ่มจะสายๆละ สาเหตุหลักครับที่ตัดสินใจออกจากสวนเดินทางมาร่วมกับมันนะครับ การเดินทางไกลๆครับต้องการใครสักคนครับเป็นเพื่อนคุยครับจะได้ไม่เหงาในการเดินทางนะจะได้ไม่ง่วง สองครับ เส้นทางสายเนี่ยเป็นเส้นทางที่ผมสนใจมานานถือว่าเป็นการมาสำรวจเส้นทางก่อนครับก่อนจะมาเดินทางจริง เพราะเส้นทางสายนี้ผมแปลนมานานแล้วครับว่าผมอยากจะเดินทางมาสักครั้งหนึ่ง โดยที่จะเริ่มจากลำปางตากเข้าแม่สอดจากแม่สอดผมจะเลียบสู่ตามชายแดนครับตามลำน้ำเมยครับจนไปถึงสบเมยในจังหวัดแม่ฮ่องสอดและถึงวกกลับเข้ามาเชียงใหม่ลำพูนแล้วครับเข้าสู่ลำปาง เป็นการเดินทางเลียบชายแดนสายเหนือที่ผมนั้น แปลนไม่นานแล้วว่าผมอยากจะเดินทางมาแต่เนื่องจากว่าเวลามันบีบบังคับครับทั้งไม่มีใครดูไก่เงินก็ไม่ค่อยมีครับก็เลยผัดผ่อนตลอดมาครับ หาเวลาหาทุนทรัพย์ที่จะเดินทางมา วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีครับอย่างน้อยก็มาชิมลางมาสำรวจพื้นที่ดูก่อน เผื่อมาจริง ก็จะได้ไม่เคอะเขิน จะได้รู้ว่าจะต้องเดินทางไปทางไหนจะได้ง่ายและจะเซฟเวลาในอนาคตครับ ในเส้นทางสายนี้ครับ เป็นเส้นทางที่ผู้คนใช้กันมาอย่างยาวนานครับ จากยุคที่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เราเรียกว่ายุคสุวรรณภูมิค้าทองแดงค้าดีบุก จบจนถึงยุคปัจจุบันครับที่ทำมาค้าขายระบบอุตสาหกรรม จากเส้นทางระบบวัวต่างม้าต่างครับปัจจุบันเป็นเส้นทางถนนคอนกรีตครับ2เลนไปกลับรวมเป็น4เลน ไม่ว่าจะเป็นยุคอดีตหรือยุคปัจจุบันครับ เส้นทางสายนี้ก็โหดหินอยู่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเก๋าหรือมือใหม่ครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะ ต้องคอยระวังให้ดีครับ เพราะเส้นทางค่อนข้างจะสูงและชันครับ แล้วก็มีทางโค้งค่อนข้างจะแย่ครับ ยิ่งรถใครที่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ แนะนำให้จอดไปที่บ้านครับ หารถคันใหม่เดินทางมาดีกว่า เพราะว่าตลอดข้างทางครับ เพียงแค่ขาไปอย่างเดียวนะ ผมเห็นไม่ต่ำกว่า3คันนะครับ จอดเสียข้างทาง เมื่อเราได้มีโอกาสเข้ามาขับขี่ในเส้นทางสายนี้ครับ จุดที่ต้องพึงระวังที่สุดครับ นั่นคือตรงดอยลวกนะครับ เพราะว่าเป็นทางขึ้นเนินยาวๆ และลงเนินแบบยาวๆนะ รถบรรทุกค่อนข้างจะมีน้ำหนักครับไต่ขึ้นช้า เราต้องเลี่ยงหาเลนให้ดีครับ ในการขับขี่ขึ้นไปณจุดดอยลวก ขึ้นยังไม่เท่าไหร่ครับ ขาลงมาสิครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบเจอปัญหาครับ รถบรรทุกหนักๆครับ ที่บรรทุกของจากแม่สอด ลงมาอยู่ฝั่งเมืองตากตรงดอยลวกนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น ลงเนินยาวๆนะครับ และชันๆครับ จึงต้องเบรกครับ จนจานดิดเป็นสีแดง ดอยลวกจึงมีอีกชื่อหนึ่งครับ ตามศัพท์วัยรุ่นสร้างตัวผู้ขนของผ่านเส้นทางสายนี้ ว่าดอยดิดแดง เพราะว่ามันต้องเบรกจนจานดิดเป็นสีแดงครับ ต้องควบคุมรถให้ดีครับ ตั้งสติให้มั่น เลี้ยงเบรกเพื่อจะลอดผ่านเส้นทางสายนี้ไป เพราะหากเผลอลงข้างทางครับ อีกนานครับกว่าจะมีคนมาช่วย หากว่ายังรักษาชีวิตไว้ได้ครับ เพราะว่าตลอดสองข้างทางครับ เต็มไปด้วยเหวและป่าครับ หากว่าเผลอลงข้างทางอ่ะ นานครับกว่าคนจะมาช่วย ฉะนั้นเมื่อขับขี่ในเส้นทางสายนี้ครับ ผู้มีสติเท่านั้นครับถึงจะอยู่รอด จากที่เกริ่นไว้ในต้นคลิปครับเส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางสายโบราณนะครับ การค้าในเส้นทางสายนี้มันเริ่มต้นที่ การค้าจากทางทะเลครับ ในมหาสมุทรอินเดียสู่อ่าวเบงกอลและมาสู่เมืองท่ามะละแมง เมืองท่ามะละแมงครับ เป็นจุดรวมและกระจายสินค้านะครับ ทั้งขาขึ้นและขาล่อง ขารับและขาส่งออก ในการค้าขายในโลกยุคโบราณครับ สินค้าจะมาลงตรงนั้นครับ และถูกกระจัดกระจาย ถูกขนถ่ายเข้ามายังดินแดนภายในครับ ผ่านเส้นทางที่เรียกว่าเส้นทางวัวต่างม้าต่าง ตามลำน้ำสวินครับ เมื่อขบวนวัวต่างม้าต่างขึ้นมาตามลำน้ำสวิน ก็จะเจอทางแยกครับ ตรงที่แม่น้ำสวินสบกับแม่น้ำเมยครับ จะมีให้เลือกอยู่2เส้นทางครับ เส้นทางแรกคือเส้นทางค้าขายสายเหนือ ล้านนา เชียงแสน และก็ล้านช้าง หรือไม่งั้นก็เข้าไปสู่เชียงรุ่งเชียงตุงเข้าสู่จีนทางตอนใต้ อีกเส้นทางหนึ่ง ก็จะ ล่องมาตามลำน้ำเมยครับ มาพักที่แม่สอด เส้นทางนี้ก็จะมีเส้นทางนั่นคือ สุโขทัย ผ่านนครไทยเข้าด่านซ้ายครับ ค้าขายกับล้านช้างเข้าหลวงพระบาง ขึ้นไป ที่ เมืองแถน เข้าสู่ดินแดนเวียดนาม และจะไปออกที่อ่าวตังเกีย ที่ฮานอย นี่เป็นเส้นทาง สายหลักสายสำคัญพาดผ่านตะวันออกและตะวันตก ในโลกยุคโบราณครับผู้คุมเส้นทางการค้าได้ผู้นั้นมีความมั่งคั่งนะครับ พื้นที่ที่สำคัญที่สุดในเส้นทางการค้าแห่งนี้ก็คือพื้นที่สุโขทัยครับเป็นจุดที่เส้นทางมันมาตัดกันระหว่างเส้นทางสายเหนือใต้ จะค้าขายจีนทางตอนใต้เชียงรุ่งเชียงตุงลงมาล้านนา ผ่านสุโขทัยเข้าสู่ละโวออกอยุธยา ลงอ่าวไทยหรือว่าจะข้ามไปค้าขายกับพระนครยังได้ หรือว่าจะค้าขายตะวันออกตะวันตก จากพม่าไปจนถึงอาณาจักรไดเวียดก็ยังได้ฉะนั้นสุโขทัย ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งจึงมีความเฟื่องฟูและรุ่งเรืองมากๆในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่ง หากว่ามันเป็นความจริงนะครับ กล่าวถึง เพื่อนจูงวัวไปค้าจูงม้าไปขาย จำคำนี้ไว้นะครับ จูงวัวไปค้าจูงม้าไปขายเจ้าเมืองบ่คิดเอาจังกอบ ในไพร่ลู่ทาง ลองมาวิเคราะห์ข้อความที่ปรากฏในหลักศิลาจารึกนะครับ เพื่อนจูงวัวไปค้าจูงม้าไปขาย นั่นก็แสดงว่าไม่ใช่คนสุโขทัยค้าขายนะครับ เพื่อนในที่นี้ มีหลากหลายกลุ่มชนนะครับทั้งมอญพม่า ทั้งล้านนาล้านช้าง เชียงรุ่งเชียงตุงที่เป็นคนเงี้ยว ทางใต้ก็จะเป็นอยุธยาลพบุรี รวมไปถึงกลุ่มในอาณาจักรพระนคร ทั้งตะวันออกก็ ล้านช้างไดเวียดครับ กลุ่มพ่อค้าเป็นกลุ่มผู้ซึ่งใช้พาหนะในการเดินทางเป็นวัวนะครับ ส่วนว่ากลุ่มผู้จูงม้ามาขาย เป็นกลุ่มชนต่างถิ่นนะครับเป็นกลุ่มคนในอาหรับหรืออินเดียทางตอนเหนือครับเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเหมาะสมกับการเจริญเติบโตและการแพร่ขยายพันธุ์ของม้า มากกว่าพื้นที่เอเชียอาคเนย์นะครับ จึงนำม้าสายพันธุ์ดีมาขายม้าพวกนี้จะถูกใช้ในราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้าของกษัตริย์หรือม้าของเจ้าเมืองครับ การมีม้าน่ะเป็นสิ่งที่ เชิดชูหน้าตานะครับคนซื้อม้าได้ไม่ใช่คนธรรมดานะครับยกตัวอย่างเช่นม้าสีหมอกของขุนแผนนะครับ ก็เป็นม้าสายพันธุ์ดีจากเปอร์เซียนะครับ ผ่านเส้นทางการค้า ทำนองนี้เช่นกันเพียงแต่ว่าไม่ลงที่เมืองท่ามะละแมงไปลงที่เมืองท่ามะลิดขุนแผนจึงข้ามจากการไปซื้อที่เมืองท่ามะลิดแล้วจึงได้ม้าตัวนั้นมา เนื่องจากพื้นที่และทำเลของสุโขทัยครับ เป็นทำเลที่ดีที่สุด เป็นจุดตัดของเส้นทางการค้าออกตกและเหนือใต้ ฉะนั้นสุโขทัยจึงเป็นแหล่งดึงดูด สินค้าและผู้คนเข้ามาอยู่ในอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าคณะทูตรวมไปถึงสินค้าต่างๆครับ และที่สำคัญสุโขทัยก็เป็นแหล่งผลิตสินค้าด้วยนะครับ สินค้าส่งออกหลักๆของสุโขทัยปลาร้าครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน บรรพชนผมจนถึงรุ่นผมเนี่ยเราก็ยังกินปลาร้าปากกะดีจากสุโขทัยนะครับ นอกจากปลาร้าแล้วสุโขทัยก็ยังมีเกลือนะครับ ในอดีตครับคาดคิดว่าได้เกลือมาจากเมืองน่านครับ แต่เกลือจากเมืองน่านน่ะเป็นแค่บางส่วนครับไม่ใช่ส่วนมากด้วย สุโขทัยมีแหล่งทำเกลือและค้าเกลือที่ใกล้กว่านั้น นั่นคือแหล่งนครไทยครับ สุโขทัยจึงมีแหล่งผลิตเกลือที่ใกล้ พร้อมกับมีปลาที่สามารถทำปลาร้าและมีเกลือที่ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ และสินค้าส่งออกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเครื่องถ้วยโถโอชามต่างๆครับ ที่สุโขทัยทำได้ดีครับ นี่จึงเป็นเหตุผลครับที่สุโขทัยเจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูด้านการค้าในยุคหนึ่ง โดยเฉพาะยุคของพ่อขุนรามคำแหงที่ท่านมีนโยบายการค้าแบบตลาดการค้าเสรี นั่นคือเจ้าเมืองบอกคิดเอาจังกอบในไพ่ลูทางนั่นคือสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการค้าเสรีนะครับ การเริ่มต้นของรัฐสุโขทัยครับ มีมาอย่างยาวนานหลายพันปีแล้วนะครับ มันไม่ได้เพิ่งมาเป็นรัฐของคนไทยเมื่อ 700 กว่าปี เหมือนในหนังสือเรียนที่เราเรียนรู้กันนะครับ แรกเริ่มเดิมทีมันถูกผลักดันให้ถูกสร้างขึ้นมา จากกลุ่มผู้คนที่อยู่ทางใต้ครับ นั่นก็คือกลุ่มวัฒนธรรมธรวดี เพื่อมาเป็นศูนย์กลางในการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับ 3 อาณาจักรใหญ่ครับหนึ่งคือกลุ่มผู้คนในรัฐล้านช้างครับ มีด่านอยู่ที่ด่านซ้ายครับ ทางตอนเหนือครับ ค้าขายกับกลุ่มล้านนา มีด่านอยู่ที่บ้านด่านล้านหอยครับ ทางตะวันตกสุด มีด่านอยู่ที่ด่านแม่ละเมาครับ ค้าขายกับกลุ่มผู้ใช้วัฒนธรรมมอญพม่า และทั้ง3ด่านนี้เองครับ จึงเปรียบเสมือนสิ่งล้ำค่าในเส้นทางการค้าข้ามภาคพื้นทวีป ซึ่งมันตั้งอยู่ที่สุโขทัยครับ เป็นจุดศูนย์กลางที่จะสามารถควบคุมทั้ง3ด่านนี้ได้ ไม่ว่าใครก็ตามครับ ที่สามารถครอบครองเมืองสุโขทัยได้ ก็เท่ากับว่าครอบครองเส้นทางแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยไปด้วยครับ ฉะนั้นสุโขทัยจึงเป็นอีกหนึ่งเมืองครับที่ถูกแย่งชิงกันมากที่สุด พักเรื่องประวัติศาสตร์ไว้ก่อนครับ กลับเข้ามาสู่ในเส้นทางครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามาเยือนยังศาลเจ้าพ่อพะวอครับ ผมต้องเข้าไปสักการะองค์เจ้าพ่อพะวอซะหน่อยว่าผมจะเดินทางเข้าสู่แม่สอดครับ เมื่อจะเดินทางเข้าสู่บ้านใครครับ เราก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อนนะครับ เมื่อไหว้สาสักการะและเสี่ยงเซียมซีเพื่อตรวจชะตาดวงตัวเองนะครับ ก็มาเดินชมตัวศาลนะครับศาลก็จะมีความใหญ่โตและโอ่อ่านะครับ และก็มีผู้คนที่มาเซ่นสรวงครับ มาแก้บนเป็นหัวหมู่นะครับ ตัวศาลก็ค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ผมว่ามีการจัดการเป็นอย่างดีเลยนะ ใกล้ๆกันนั้นครับ ก็จะมีสถานที่สำหรับจุดประทัดครับ เพื่อบอกกล่าวนะ สังเกตว่าเสาจุดประทัดนะสูงมากๆนะครับ ประทัดที่จุด ก็จะปลิวตกไปตามต้นไม้ต่างๆนะครับ ตามที่ภาพที่ท่านเห็นนี่แหละ แสดงถึงว่าศาลแห่งนี้ครับได้รับความนิยมมากเจ้าพ่อท่านคงจะศักดิ์สิทธิ์หวังว่าผมคงจะเดินทางรอดปลอดภัยได้ด้วยดี จากนั้นผมก็เดินทางต่อครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่แม่สอด ในการเดินทางในเส้นทางตาก-แม่สอดครับ นอกจากทางจะเป็นทางขึ้นเขาทางคดเคี้ยวแล้วครับ ทั้งสองข้างทางนานๆทีครับจะเจอชุมชนจะเจอหมู่บ้านนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าเป็นเขาซะส่วนใหญ่
พักกันสักแป๊บครับ
เข้าสู่ช่วงปากท้องของติดหนูครับ ขอโฆษณาขายสินค้าก่อนครับ ในช่วงเวลานี้ครับผมกำลังเตรียมงานครับ ที่จะกลับมาขายในโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง โดยใช้แบรนด์ว่า Vintage Man ครับ แปลเป็นไทยง่ายๆ คือผู้ชายโบราณ งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน handmade นะครับ สไตล์ผู้ชายซะส่วนใหญ่ แต่ที่เพิ่มเติมมาในครั้งนี้ครับ ผมเพิ่มเติมงานหนังแท้ปนผ้าสไตล์ผู้หญิงครับ เน้นงานผ้าที่เป็นผ้าสไตล์ผ้าพื้นเมืองนะครับ ผสมผสานกับหนังแท้ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการทดสอบตลาดครับ ทดสอบดีไซน์ และการทำราคา อยากจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดครับ แต่ในราคาที่สามารถจับต้องได้ไม่แรงมาก คุณอยู่ได้ผมอยู่ได้ผมก็โอเค เลยอยากจะมาบอกให้ทราบกันก่อนล่วงหน้าครับ ว่าติดหนูกำลังเตรียมผลงานออกมาขายครับสำหรับคนที่สนใจอยากได้ชิ้นงาน หรือพี่น้องแฟนคลับคนไหนที่ติดตามติดหนูมานานนะครับ อยากจะมีส่วนในการช่วยสนับสนุนติดหนูครับ ให้เตรียมปักหมุดรอได้เลยครับ หากว่าชิ้นงานสมบูรณ์พร้อมจะวางขายเมื่อไหร่ครับ ผมจะนำมาขายในทุกช่องทางออนไลน์ของผมครับ ฝากผลงานของผมที่จะออกมาการเดินทางในปัจจุบันครับ
มาในอนาคตด้วยนะครับ
มันจะสะดวกสบายขึ้น พาหนะดีขึ้นนะครับ แต่เส้นทางนี้ก็ยังยาวไกลอยู่ดีครับ ลองคิดดูสิครับ แล้วคนในอดีตพอตกดื่นค่ำคืนเขาไปพักนอนกันที่ไหน ในเส้นทางการค้าในโลกยุคโบราณครับ มันจะมีที่พักลักษณะหนึ่ง เรียกว่าปางหรือปางนะครับ ซึ่งจุดแวะพักเหล่านี้ครับ มันจะใช้เวลาเดินตั้งแต่ตะวันขึ้นจนถึงก่อนตะวันตกนะครับ ทุกเส้นทางนะครับ จะมีจุดแวะพักอย่างเงี้ยตั้งอยู่ ในเวลาต่อมาครับ มันจะพัฒนากลายมาเป็นหมู่บ้านนะครับ เช่นบ้านปาง ปางมะโอ ปางอุ๋ง และปางอื่นๆนะครับ หากว่าคุณได้เข้ามาเที่ยวในเส้นทางสายเหนือ แล้วมาเจอหมู่บ้านที่ใช้ชื่อประมาณนี้ ให้เดาเอาได้เลยว่าหมู่บ้านดังกล่าว มันเคยเป็นจุดแวะพักของนักเดินทางมาก่อน หลังจากที่นั่งรถกันมาจนเมื่อยก้นครับ ในที่สุดก็เข้าสู่ตัวเมืองแม่สอดสักทีนะครับ พอเข้าสู่ตัวเมืองแม่สอด ผมน่ะนึกว่าเยาวราชด้วยซ้ำนะ มีแต่ป้ายเหลืองๆแดงๆเต็มตามท้องถนนครับยาวเหยียด ช่วงที่ผมไปมันคงจะมีงานอะไรสักอย่างครับ เขาเลยติดป้ายร้านค้า ขึงเต็มถนนเนี้ย ในใจผมคิดว่าโอ้ยนี่เป็นถิ่นคนจีนนี่หว่า ดูจากการติดป้ายสีเหลืองๆแดงๆเนี่ยนะครับ แต่พอขับรถเข้าไปใกล้เข้าครับ ถนนเริ่มแคบลงครับ เจอผู้คนหนาตาขึ้น ไอ้เราก็พลาดขับรถลงเข้ามาในตลาดครับ คงจะขับรถต่อไปไม่ไหวครับ คงจะต้องพยายามไปหาที่จอดรถ แล้วค่อยเดินสำรวจตลาดครับ ดูจากผู้คนที่เดินขวักไขว่กันไปมาครับ บรรยากาศนี่ตอนแรกนึกว่าเป็นชุมชนชาวจีนครับ ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วล่ะ เมื่อสังเกตจากหน้าตาผู้คนและการแต่งกายครับ ค่อนข้างจะมีความหลากหลายครับ เป็นพหุวัฒนธรรมโดยแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงนะครับ ชนพม่า คนไทยท้องถิ่น คนไทยเชื้อสายจีน ผมว่าแม่สอดเนี่ยเป็นแหล่งพหุวัฒนธรรมโดยแท้นะครับ เพราะว่ารวบรวมคนหลากหลายชาติพันธุ์มากๆ ธรรมดาครับ ตามความคุ้นเคยของผมนะครับ เมื่อเดินทางมายังเมืองชายแดนครับแถวภาคเหนือ มักจะเจออยู่กลุ่มคนที่หน้าตาคล้ายๆเหมือนเรานะครับ นั่นคือ ฉานหรือเขินหรือไม่ก็กลุ่มคนจีนนะครับ แต่เมืองแม่สอดครับ แทบว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย บรรยากาศไม่คุ้นเคยครับ เหมือนอยู่ประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำก็พยายามจะมุดรถจนได้ครับ สุดท้ายก็หลุดออกจากตลาดครับ เพื่อไปหาที่จอดรถก่อน และจะกลับมาเดินตลาดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ไอ้เขียนนี่ของแห้งเต็มเลยเว้ย
นั่นแหละครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก ผมอุทานอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าผมไปเจอแหล่งขายอาหารทะเลแห้งครับ ผมว่าใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะ ผมว่าอาหารทะเลแห้งที่ผมกินในพื้นที่ภาคเหนือทั้งหมดอ่ะ มันคงจะมาจากที่นี่แหละ มาจากเมืองแม่สอดนี่แหละครับ และในตลาดเดียวกันครับ ไม่มีขายเฉพาะของแห้งนะครับ ของกินของใช้ก็ขายปะปนกันนะครับ ข้าวของแต่อย่างเป็นของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สินค้าหลายๆอย่างครับ ก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้อะไรนะครับ แต่ในตลาดแห่งนี้ครับ ภาพบรรยากาศความคึกคักของผู้คนครับ รวมถึงสินค้านะครับ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผมมากนะครับ เมื่อโลกเข้าสู่การค้าแบบออนไลน์นะครับ ผมไม่ได้ค่อยพบเจอตลาดอย่างเงี้ยบ่อยครั้งมากนะครับ และที่มีความคึกคักอยู่เช่นนี้นะครับ มันทำให้ผมคิดถึงโลกในยุคอดีตครับ ที่เพิ่งผ่านพ้นมาของการค้าที่ค้าขายกันแบบ face to face คนต่อคนนะครับ ปัจจุบันนะมันหาบรรยากาศแบบนี้ได้ยากนะ หลังจากที่พากันเดินชมตลาดครับ ซื้อหาของกินนิดๆหน่อยๆครับ รองท้องระหว่างทาง ก็กลับขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป้าหมายเนี่ยคือสะพานมิตรภาพไทยพม่าครับ เพราะว่าเป็นที่ตั้งของตลาดริมเมยครับ ตลาดแห่งนี้ครับเคยขึ้นชื่อเรื่องของฝากของที่ระลึกจากฝั่งพม่าครับ รวมถึงงานศิลปะและงานฝีมือจากฝั่งพม่าครับ ตลาดแห่งนี้ครับ จะตั้งคู่ขนาน ไปกับลำน้ำเมยนะครับ ตรงสะพานมิตรภาพไทยพม่า ในอดีตครับพื้นที่นี้เคยคึกคักมากๆนะครับ ผู้คนเคยพลุกพล่านนะครับ จากคำบอกเล่าของเพื่อนนะ ณ ปัจจุบันครับความคึกคักเช่นนั้นมันกลายเป็นอดีตไปครับ ตลาดแห่งนี้เงียบเหงาและซบเซาลงครับ เนื่องจากการค้ามันเปลี่ยนไป ความไม่สงบของชายแดนก็มีครับ เศรษฐกิจก็ไม่เฟื่องฟูครับทำให้นักท่องเที่ยวน่ะบางตาลง ดูสิครับ มีผมกับเพื่อนเดินกัน2คนนี่แหละ ตลาดนี้ก็เลยเงียบเหงามากๆนะครับ บรรยากาศในลักษณะเดียวกันครับ ตามเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆนะครับ ผมว่าน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน นั่นก็คือความซบเซาทางด้านการค้านะครับ ระบบการค้าในโลกยุคใหม่ครับ ที่มันไม่จำเป็นจะต้องใช้เส้นทางอีกต่อไป มันมีการปรับตัวอย่างรวดเร็วและมีความผันผวนเป็นอย่างยิ่งครับ ผู้ค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ครับ จำเป็นต้องปรับตัวเข้ากับกระแสธารของโลกที่มันเปลี่ยนไปนะครับ โลกการค้าที่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่บนเส้นทางการค้าอีกต่อไป เพราะเส้นทางการค้ามันเคลื่อนตัวไปอยู่ในโลกของออนไลน์ พอเข้าสู่โลกของออนไลน์ครับ ฝากสินค้าของผมด้วยนะครับ หากว่าใครที่อยากสนับสนุนผมให้สร้างผลงานต่อไป ก็ช่วยอุดหนุนสินค้าของผมที่จะออกมาในอนาคตนะครับ ขอฝากขายของอีกนิดหนึ่งครับผม ก็เดินทอดน่องเดินชมตลาดริมเมยจนทั่วครับ แต่ไม่ได้ซื้ออะไรกลับบ้านเลยนะ มาแวะซื้อที่นี่ครับ แผงขายอาหารทะเล ริมตลาดริมเมยนะครับ อาหารทะเลที่นี่สดมากครับ ราคาก็ย่อมเยา ตัวก็ใหญ่ครับ คุณภาพดี เพื่อนก็จัดไปหลายโลครับ เพราะว่ามีคนฝากซื้อนะ ในช่วงเวลาเดียวกันครับ ผมก็เดินขึ้นมายังสันคันกั้นแม่น้ำเมยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีรั้วลวดหนามครับ เลยรั้วลวดหนามไปเนี่ยห้ามผ่านนะครับ เพราะจากจุดนี้ไปจะเป็นดินแดนของ ฝั่งพม่านะครับ จะเห็นบ้านเรือนผู้คนครับที่ก่อสร้างกันแบบง่ายๆนะครับ สังเกตขยะมูลฝอยเต็มเลยแล้วก็มีรั้วลวดหนามกั้นดินแดนครับ นี่คือฝั่งพม่าเลยนะครับ จากที่เราเรียนรู้กันแม่น้ำเมยเป็นเส้นกั้นดินแดนใช่ไหมครับ แต่ที่เนี้ยลวดหนามกั้นดินแดนนะ และที่แนวตะเข็บชายแดนครับ คุณจะเห็นเลย ว่าจะมีร้านค้าของชาวบ้านพม่าครับ พม่าโดยแท้เลยล่ะ ร้านพวกนี้ไม่เสียภาษีนะครับ ร้านค้าของประชาชนชาวพม่าครับ ก็จะมียาวตลอดแนวคันกั้นน้ำนี้ไปเลยนะครับ ขนานกับตลาดริมเมยไปเลยล่ะ ตลอดเส้นทางที่เดินครับ ก็จะมีกลุ่มพ่อค้าชาวพม่าครับ คอยถามว่าเอาเหล้าไหมเอาบุหรี่ไหมอะไรประมาณนี้ตลอดทางนะครับ การทำมาค้าขายของผู้คนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่นี่ครับ ถือว่าเป็น signature ของเมืองแม่สอดนะครับ ที่ทำการค้าโดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนภาษีศุลกากรนะครับ ผู้ซื้อพบกับผู้ขายได้โดยตรงครับ เพียงแค่จ่ายตังข้ามรั้วลวดหนามของก็จะข้ามรั้วลวดหนามมานะครับ ถึงแม้ว่าการค้าชายแดนจะสะดวกสบายนะครับ แต่ใช่ว่าเราจะซื้อทุกอย่างหรือทุกจำนวนที่เราต้องการได้นะครับ เพราะว่าสินค้าหลาย ๆ อย่างครับ มันถูกกำหนดจำนวนไว้ว่าห้ามซื้อเกินเท่านั้นเท่านี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหล้าบุหรี่เนี่ยแหละ สมมุติว่าเราเห็นแก่ของถูกนะ เรากะว่าเราจะซื้อไปขายเพื่อทำกำไรนะครับ เราซื้อมาเต็มรถเลย เราอาจจะออกจากตัวเมืองแม่สอดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีด่านตรวจค้นสินค้านะครับ หากว่าเกินกว่าที่เขากำหนดไว้ หากว่าถูกตรวจค้นและจับได้ครับ โทษเบาก็คือการถูกริบสินค้านะครับ โทษหนักหน่อยคือการถูกดำเนินคดีนะ จากการพูดคุยสอบถามกับเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่นะครับ ก็ได้ข้อมูลในเชิงลึกนะครับ ว่าไม่แนะนำให้ซื้อสินค้าประเภทเหล้าหรือบุหรี่ครับ ที่มาจากต่างประเทศนะครับ หากอยากจะซื้อให้ซื้อของไทยครับ แต่ซื้อที่ร้านค้าในฝั่งพม่า เพราะว่าจะถูกกว่า ผมก็อ้าวมันถูกกว่าได้ไงวะ ซื้อของไทยในไทยมันไม่ถูกกว่าหรือ จึงได้คำตอบว่าสินค้าที่ส่งออกประเภทเหล้าบุหรี่ครับ มันไม่ได้มีการเก็บภาษีสัมปทานมิตรเหมือนในไทย เมื่อมันถูกตีกลับมาขายในตลาดแห่งเนี้ย มันจึงไม่ได้ติดสแตมป์เมื่อไม่ได้ติดสแตมป์มันจึงไม่มีภาษีบาปครับ ที่คนไทยคุ้นเคยกัน ฉะนั้นราคาเมืองจะถูกกว่าเมืองไทย และเป็นของไทยแท้ผลิตในเมืองไทย 100%ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์หรือบุหรี่ยี่ห้อไหน กินใช้กินดื่มได้อย่างสบายใจ ไม่มีของปลอม 100%พอพูดเสร็จมันก็เอาปืน M16 นั้นพาดไหล่และเอามือล้วงกระเป๋า หยิบบุหรี่กองทิพย์ที่เพิ่งซื้อมา แบ่งให้ผมสูบ เออ มันก็รสชาติเดียวกันนี่หว่า มันก็ใช่เนี่ยสิพี่ เหมือนกันเป๊ะ ผู้คนที่มาเที่ยวตลาดแห่งนี้ครับ มันต้องสงสัยแน่นอนว่าร้านค้าอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลมานะครับ แรกเริ่มเดิมทีมันเป็นเกาะกลางแม่น้ำเล็ก ๆ ครับ ชาวบ้านผู้มามีที่อยู่อาศัยมาปลูกเพิง 3-4 หลัง ต่อมาครับแม่น้ำเมยมันเปลี่ยนกระแสทิศทางไปกัดทางฝั่งพม่าครับ มันเลยทำให้ดอนกลางแม่น้ำนะเชื่อมติดกับแผ่นดินไทยนะครับ แรกเริ่มเดิมทีก็ค้าขายกันแบบวิถีชาวบ้านครับ ผักไม้ไส้หญ้าของแห้งของฝากก็ว่ากันไปครับ แต่พอเวลามันเปลี่ยนไปครับ เริ่มหันเอาสินค้าที่มันปลอดภาษีเข้ามาขายด้วย ทางภาครัฐก็เลยอนุโลมให้เป็นพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ปลอดภาษี แต่ก็ต้องมีการควบคุมนะครับ ประเทศไหนก็ตามครับที่ใช้แม่น้ำนะเป็นตัวกำหนดเขตดินแดนนะครับ เป็นตัวกำหนดอาณาเขตนะครับ มักจะเจอเหตุการณ์เช่นนี้ครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา หากว่าเราไปเช็คดูในแผนที่ใน Google Earth นะครับ จะสังเกตว่าดินแดนไทยอ่ะล้ำเข้าไปในฝั่งเมียวดีนะครับ แล้วก็มีดินแดนของพม่าครับล้ำเข้ามาในฝั่งแม่สอดเราเลยนะ พื้นที่ไหนก็ตามครับ ไม่ใช่เพียงแค่แม่สอดนะครับ ที่ใช้แม่น้ำเป็นตัวกำหนดอาณาเขตดินแดนนะครับ มักจะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยอยู่บ่อยครั้งครับ เพราะว่าแม่น้ำอ่ะมันไม่ได้มีสัญชาตินะครับ มันก็ไปตามวิถีทางแห่งธรรมชาติของมันนั่นแหละ เสร็จจากการซื้อของช้อปปิ้งที่ตลาดริมเมยครับ ก็เข้าสู่โหมดแห่งการทำงานจริงๆจังๆนะครับ นั่นก็คือเดินทางไปท่าเรือในสักท่าหนึ่งครับ ในเขตอำเภอแม่สอดครับ ที่เนี่ยมีเป็น10-20กว่าท่านะครับ แทบว่าจะหากันจนตาลายนะและแล้วก็มาถึงครับเป็นท่าเรือติดริมน้ำเหมยนะครับ เพื่อนผมครับมันเดินทางเพื่อที่จะมาขนพรมนะครับ ในช่วงขณะที่รอเจ้าหน้าที่ทางร้านนะครับเขาขนพรมขึ้นใส่ในรถครับ ผมก็เดินออกมาชมภาพวิวและบรรยากาศของแม่น้ำเหมยครับ มันเป็นแม่น้ำสายเล็กๆครับตื้นๆเลยนะในช่วงเวลาที่ผมไป ผมสามารถเดินข้ามไปได้ด้วยนะ แต่โดยในใจลึกๆผมก็มันไม่ควรนะหากเดินข้ามไปแล้ว ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้เดินข้ามกลับมาก็ได้นะครับ เพราะในช่วงเวลาที่ผมไปครับ เขายังไม่ได้กวาดล้างกลุ่มคอลเซ็นเตอร์นะ และแล้ว ของก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใกล้เวลาที่จะออกเดินทาง คืนกลับสู่นครลำปาง
หมอกลงอย่างหนัก
เป็นควันเมื่อวานเนี่ย
นี่ถ้าแบบนี้ถ้าเป็นช่วงตรงนี้นะก็จะนี่หมอก นี่จะควันนะ เนาะ PM 2.5ไปเจอไว้รุ่นนี้โดด้วย
เมื่อแพ็คของขึ้นรถเรียบร้อยเสร็จธุระจากเมืองแม่สอดครับ ก็เดินทางกลับเข้าสู่เส้นทางแม่สอดตากครับ เพื่อคืนสู่นครลำปางครับ และสำหรับกลุ่มพี่น้องแฟนคลับที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ครับ ที่หาไม่ได้จากตำรานะครับ ก็ติดตามคลิป Exit ที่ออกต่อจากนี้ไปครับ เป็นเรื่องของเส้นทางการค้าที่เปลี่ยนไป สู่การล่มสลายของรัฐภายใน เช่นล้านนาและล้านช้างครับล่มสลายเพราะว่าเส้นทางการค้าที่เปลี่ยนไป และช่วงท้ายของการเดินทางครับ ผมก็มาแวะที่ตลาดชนเผ่านะครับ เป็นตลาดค้าขายผลไม้และพืชผัก ที่ตามฤดูกาลครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฤดูหนาวนะ ผมก็แวะซื้อผัก ผลไม้ครับ ไปฝากผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับ และช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอลาจากนะครับไหวซาลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม